ขณะนี้ครับหลวงตาบุญชื่นท่านก็แวะพัก นะครับ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวก็คงพักประมาณ10 นาทีนะฮะนี่แหมพี่น้องประชาชนก็มานั่งรอกันอยู่นะครับ ตรงนี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับ
ตรงนี้นี่เป็นหมู่บ้านอะไรฮะ
บ้านคำพอก
บ้านคำพอกค่ะตำบล
บ้านคำ
บ้านอะไรนะ
คำพอก
พอก
คำพอก
ตำบลโนนยางอำเภอหนองสูง
ตำบลโนนยาง
ตำบล
มุกดาหาร
อำเภอหนองสูง
ตำบลหนองยาง
หนองสูง
โนนยาง
อำเภอตำบลโนนยาง
โนนยางอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร
มุกดาหารครับ
ตรงนี้เนี่ย
เป็นรอยต่อ
เป็นรอยต่ออ๋อเขาเพิ่งเข้าเขตมา
ประตูสู่อินโดจีนค่ะ
ประตูสู่อินโดจีนเดี๋ยวนั่งรอหลวงตาบุญชื่นกันเนาะท่านพักเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันแป๊บเดียวนะครับ บริเวณบ้านหลังนี้นะฮะ นี่ก็ นะครับแหมก็ต้องดีใจกับเจ้าของบ้านด้วย ท่านมาแวะพักนะฮะ ก็นี่นะฮะก็น้องๆหน่วยกู้ภัยก็นะฮะ ยืนรอกันนี่พวกนี้ก็เป็นกำลังหลักนะฮะในการ ยก นะครับน้ำดื่มนะฮะยกขนมนมเนยต่างๆเนี่ยคัดแยกกันมานะฮะนี่น้องๆหน่วยกู้ภัยหลายๆหน่วยงานมาช่วยกันนะฮะ เวลาหลวงตาท่านแวะพักเท้านะครับ ก็จะมาดื่มน้ำดื่มท่ากันนะฮะเนี่ย พักผ่อนกันเดินตากแดดยกน้ำกันทั้งวันนะฮะเนี่ยบรรยากาศสดๆ
อะไรเห็นหนังอยู่
เดี๋ยวชมกันหน่อยหลังรถนี่มีอะไรบ้าง
ทำไมเฝ้าจัง
มีอะไรกินจ๊ะ
กินอะไรอ่ะ
มีทุกอย่างใช่ไหม
ทุกอย่าง
นี่ฮะน้องๆหน่วยกู้ภัยเนี่ยมาเช้ามาน้อยตอนนี้เนี่ยมากันสบายเลยฮะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวขนกัน10 คันรถก็ไม่เป็นไรเพราะคนเยอะแล้ว นี่ก็น้องๆหน่วยกู้ภัยก็มีการพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวจะมีหน่วยกู้ภัยหน่วยใหม่เข้ามานะครับ รับช่วงต่อนะครับ ก็มีการพูดคุยกันถึงการทำงานนะครับ การอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหน่อยนะไม่มีใครหน้าตาเป็นยังไงกันมั่ง นี่มานั่งหลบโคนต้นไม้แหมร่มเย็นจริงๆรออะไรเนี่ยคุณแม่
ร้อน รอหลวงตา
รอหลวงตาออกมา
ออกมาที่พักผ่อน
แล้วเอาอะไรมาถวายหรือยัง
ถวายแล้วมีน้ำสองแพ็ค
เอาถวายแล้วก็กลับไปสิมานั่งทำไม
ฮะ
นั่งรออีกรอบนึงเหรอ
นั่งรออีกยังไม่พอใจ
<laughs> ยังไม่พอใจรอเคาะให้พออีกรอบเนาะ
รออีกรออีกค่ะ
นี่ โอ
ไลฟ์สดหน่อย
้ หลบก่อนหลบก่อนโอ้โหนี่ฮะกำลังให้นมลูกอยู่เลยไม่กล้าถ่ายเลย นี่ครับเป็นเจ้าที่ตำรวจนะฮะจากสภ.หนองสูงนะครับขอบพระคุณมากนะครับแม่นี่ อ่ะก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวอัปโหลดกันลงไปในช่อง YouTube ก่อนนะฮะ1คลิปนะฮะแล้วเดี๋ยวรอไลฟ์สดนะฮะอีกสักครู่หนึ่งขอบคุณมากครับ